สวัสดีครับนักเรียน สำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะครับพูดถึงมารยาทเด็กดี คำว่ามารยาทเด็กดีนะครับเป็นมารยาททางสังคมอีกแบบหนึ่งนะครับที่ ใช้สำหรับการฝึกฝนการปฏิบัติตัว ของนักเรียนนะครับใน บริบทต่างๆ คราวนี้มาดูนะครับว่าคำว่ามารยาทเด็กดีนั้นมีบริบทไหนบ้างนะครับ ก็จะเป็นมารยาททางสังคมนะครับที่นักเรียนต้องรู้จักนะครับ มารยาทในการต้อนรับบิดามารดานะครับหรือพ่อแม่นั่นเองนะครับเมื่อท่านมาถึงบ้านนะครับต้องทำอย่างไรครับ ก็จะควรเป็นการกล่าวทักทายนะครับแล้วก็แสดงความเคารพต่อท่านนะครับ ช่วยถือสิ่งของแล้วก็นำไปเก็บให้เรียบร้อย ก็ควรถ้าเห็นว่าท่านเหนื่อยนะครับควรนำน้ำดื่มมาให้นะครับ มีการกล่าวทักทาย ต่อไปนะครับมารยาทในการต้อนรับแขกนะครับของบิดามารดาหรือของพ่อแม่นั่นเองนะครับเราต้องปฏิบัติตัวอย่างไรบ้าง เมื่อมีแขกมาถึงบ้านนะครับ ก็จะเป็นการแสดงความเคารพนะครับโดยการทักทายแขกของบิดามารดานะครับหรือการยกมือไหว้ การเชิญแขกเข้ามารอที่ห้องรับแขกนะครับหรือบริเวณบ้านนะครับ นำเครื่องดื่มหรืออาหารว่างมาต้อนรับแขกนะครับ แล้วก็เมื่อเวลาเดินผ่านแขกหรือเดินผ่านผู้ใหญ่ที่นั่งอยู่นะครับก็ให้ก้มศีรษะแล้วก็ค้อมตัวลงเล็กน้อยแล้วค่อยเดินผ่านนะครับก็จะเป็นการให้เกียรติผู้ที่มีอายุมากกว่านะครับ แล้วก็เมื่อแขกจะลากลับนะครับควรแสดงความเคารพแล้วก็กล่าวคำคำลานะครับอย่างสุภาพนะครับอย่างเช่นสวัสดีครับสวัสดีค่ะ ต่อมานะครับก็จะเป็นมารยาทในการรับประทานอาหารนะครับก็เราก็จะมาดูกันว่า เราต้องปฏิบัติตนอย่างไรครับ ดูรูปภาพประกอบนะครับ ไม่ควรนั่งห่างอาอาหารมากเกินไปนะครับหรือสำรับที่ใช้ในการรับประทานมากเกินไปนะครับ ใช้ช้อนกลางนะครับในการตักอาหารจากจานอาหารมาใส่จานของตนเองนะครับแล้วก็เวลาจะรับประทานค่อยใช้ช้อนที่อยู่ในจานของตนเองตักรับประทานนะครับก็จะเป็นมารยาทอีกอย่างหนึ่งจะทำให้ผู้อื่นไม่รู้สึกอึดอัดเวลาใช้ ใช้ ใช้อาหารร่วมกันนะครับก็คือ ต่อมานะครับเราก็จะสังเกตว่ารูปรูปภาพที่สามนี่เกิดอะไรขึ้นครับ ระวังไม่ให้ช้อนและส้อมกระทบกันนะครับหรือกระทบ จนเกิดเสียงดังนะครับ ต่อมานะครับ สังเกตดูนะครับที่มีเครื่องหมายกากบาทก็คือเป็นสิ่งที่ไม่ควรปฏิบัติ ก็คือข้อนี้จะพูดถึงการไม่พูดจานะครับในขณะที่เคี้ยวอาหารนะครับจะทำให้อาหารกระเด็น ไม่ตักอาหารข้ามหน้าผู้อื่นนะครับ มันอาจจะหกเลอะเทอะหรือเป็นสิ่งที่น่าเกลียดสำหรับคนไทยนะครับ ต่อมาข้อหกนะครับ มาดูครับ ข้อหกคำอะไรครับ เมื่อรับประทานอาหารอิ่มแล้วควรรวบช้อนส้อมให้เรียบร้อยนะครับ คราวนี้เราจะมาดูมารยาทในการใช้ห้องเรียน เพราะว่าอย่าลืมว่าห้องเรียนเป็นพื้นที่ส่วนรวมนะครับ นักเรียนแล้วก็คุณครูหลายๆท่านก็จะใช้ร่วมกันนะครับ ปฏิบัติตนอย่างไรครับลองดูรูปภาพที่หนึ่งนะครับ ตั้งใจเรียนขณะที่ครูผู้สอนสอนอยู่นะครับ แล้วก็ยกมือซักถามไม่พูดแทรกที่ขณะครูผู้สอนกำลังทำการสอนอยู่นะครับ ดูข้อที่สองครับ เป็นเครื่องหมายกากบาท สังเกตรูปภาพนะครับ มีเด็กวิ่งเล่นนะครับ ไม่ลุกจากที่นั่งนะครับ ขณะที่ครูผู้สอนกำลังสอนอยู่นะครับ ดูรูปภาพที่สามครับ ไม่นำอาหารและเครื่องดื่มมารับประทานในห้องเรียนนะครับ เป็นสิ่งที่ไม่ควรปฏิบัติ ต่อมานะครับ ดูรูปภาพที่สี่ครับ ช่วยกันรักษาความเป็นระเบียบนะครับ ของโต๊ะเก้าอี้ไม่ขีดเขียนที่โต๊ะหรือฝาผนังนะครับ จะทำให้โต๊ะเก้าอี้นั้นไม่น่าดูเลยไม่น่ามองเลยนะครับ แล้วก็สิ่งที่ควรทำนะครับ ก็จะมีกฎระเบียบประจำห้องเรียนนะครับ ติดอยู่นะครับ นักเรียนก็ขอให้ช่วยกันปฏิบัติตามกฎด้วยนะครับ ต่อมานะครับเป็นมารยาทในการใช้ห้องน้ำนะครับ ก็คือพื้นที่ส่วนรวมนะครับ ต้องทำอย่างไรบ้างครับ ใช้กระดาษชำระเช็ดรอบๆโถส้วมนะครับ เพื่อทำความสะอาดก่อนใช้งานนะครับ เผื่อคนที่ใช้ก่อนหน้านั้นทำสกปรกไว้นะครับ จะได้ไม่มีปัญหาหรือเรื่องเชื้อโรคนะครับ ที่ยังหลงเหลืออยู่ในห้องน้ำส่วนรวมนะครับ ต่อมานะครับเมื่อทิ้งกระดาษชำระนะครับ ในถังขยะไม่ทิ้งในโถส้วมนะครับ เพราะจะทำให้เกิดส้วมอุดตันได้นะครับ เวลานั่งนะครับ นั่งราบกับโถนั่งราบบนโถส้วมนะครับ ไม่ใช้เท้าเหยียบขอบโถส้วมนะครับ จากนั้นนะครับ ราดน้ำหรือกดชักโครกนะครับ ทุกครั้งหลังการใช้เพื่อสุขอนามัยที่ดีนะครับ ต่อไปนะครับ ดูรูปภาพที่ห้านะครับ นักเรียนจะสังเกตว่าก็ก่อนที่ออกจากห้องนะครับ ควรหันมาตรวจสอบความเรียบร้อยทุกครั้งนะครับ เมื่อนักเรียนทำธุระส่วนตัวเสร็จ อย่างนี้ก็จะดูดีขึ้นนะครับ แล้วก็จะดูสะอาดหรือสะอาดทุกครั้งที่เรามาใช้งานนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ขอให้นักเรียนหมั่นฝึกปฏิบัตินะครับ เพื่อตัวเองนะครับ ขอบคุณครับ